สวัสดีครับ นี่คือ Sky T Channel Channel ที่อยากทำอะไรก็ทำอยากรีวิวแล้วก็รีวิวเว้ย <laughs> วันนี้มารีวิว Pokemon Go อีกแล้วนะครับผม
ขับรถอยู่ น่าจอดไม่ได้ เออค้างไว้
อันไหนทำได้แล้วมั่งอะไม่ได้เลย เข้าไปใกล้ ขับรถไม่ดูคนเลย เบาเสียงหน่อยดีกว่า ดังเกินชาวบ้านเขาจะด่า
อยู่บนรถหนูไม่เห็นมีคนด่า
เกินนั่นมาในรถเองไง เข้าใจอะไรผิดวะ ก็ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมทำไมอ่ะ อ้าว เดินหาโปเกมอนจริงไง โอ้ยสถานีรถไฟมันเยอะอะ
มีไหมมีไหมมีไหม
ยังหาไม่เจอเลย
พลังอัพได้เท่าไหร่
เดินวนอยู่เนี่ย ได้ละ
ก็
เดินวนอยู่เนี่ย
เขาเดินเขาเดินไปแถวนั้นอะเยอะ
เออเมื่อวานก็จับแถวนั้นแหละครับ นี่มาเดินเล่น
ป่าป่าไป
ออกกำลังกาย เห็นเวียดนามเล่นกันเต็มเลย
คนไต้หวันก็เล่น
โอ้ยคนที่แบบเล่นเล่นอยู่แล้วไงเขาประเทศเขาเขาต้องเล่นอยู่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมกูเดินมาขนาดนี้แล้วทำไม แม่
มามามา วันนี้จะไม่ทำการซื้อของใช่ไหม
ซื้ออะไรล่ะเราเล่นโปเกมอนอยู่จะมาซื้อของโอ้ย ตังก็ไม่มี จะบ้าจริงเชียว
ไอ้ช่วยพี่ได้เลยใช่ไหม
ก็ได้ไปแล้วไงโกไควอตได้แล้วไงก็ก็ไม่สนใจอะไรแล้วไงเดี๋ยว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 พีเจียนพีเจียน
ไม่สน อ่าฮะ ทำไมพี่ชอบอันนี้จัง มันเยอะ
อย่าอย่าเรียกว่าชอบดีกว่า
มันไม้เนาะ
เรียกว่าสถานีรถไฟเนี่ยพีเจียนเยอะมากบอกตรง
ของไต้หวันด้วย
พีเจียนเนี่ยโคตรเยอะเลยบอกตรง
นี่ที่ไหนก็มีร้านยายก็มี
มันมันเกลื่อนพูดง่ายๆมันเกลื่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อัพได้อัพได้อัพแล้วได้อัพแล้ว
พิวเลเวลเท่าไหร่
ไม่พี่จ้าพีเจียนไง ได้อัพแล้วได้อัพแล้วไหนพีเจียนไง ทำการอัพพีเจียนก่อน ดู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  ดูไว้เป็นขวัญตายน้อง ดูไว้ให้เป็นขวัญตานะดูกดปั๊บก็ให้ yes อ้าวไป ดูไว้เป็นขวัญตาครับ ชาวบ้านเขาอัพกันเสร็จหมดแล้วนะ
อืม
เพิ่งมาโชว์อัพเลยนะ อ๋ออ๋อ ปีกใหญ่ ปีกใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นถ้าเป็นในอนิเมะมันจะ ตัวมันจะใหญ่มากเลย อืมอืมดูดู
ตัวนี้แหละที่หนูบอกว่าหนูจับไม่ได้
อ๋อพี่พี่ได้แล้วไง
กระจอกน้อย
อะไรเขาเรียกว่าอะไรจอกน้อยเหรอ
เออหนูพูดอย่างนี้แหละ
เอาแล้วอัพแล้วก็เอาเลยเอาเลย
มันเหมือนกระจอก พี่ฟิว ตัวนั่นน่ะตัวนั่นน่ะตัวนั่นน่ะพี่เข้าไปในนี้ก่อน
ไอ้นั่นอะไรเข้าไปไหน
เข้าไปในนี้ก่อน
อ่ะเข้าไป
กดในนี้ก่อน
อ่ะกด
หนูหนูกดให้นะ
แล้วไง
เออ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องการอะไรอ่ะ
หนูตามหาหนอนอยู่ตัวนี้พี่ฟิว level up เหรอ
ก็ up up level ขึ้นมาไง
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ หนูทำไม่เป็นอ่ะ <laughs> ทำเหมือนเมื่อกี้เหรอ
เอ้ยเอ้ยรู้สึกมันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง อ๋อหนูหนูหนู
<laughs> อ๋อหนูตัวเนี้ยนะหนูก็จับได้
หนูโคตรเยอะเลยอ่ะ
พี่ฟิวหนูก็จับได้นะ
นี่สถานีรถไฟหนูโคตรเยอะเลยเนี่ยเสียงเบาหน่อยเฟิร์น
ตอน
เอาจริงนะหนูเยอะมากเลย
หนูที่ไอ้นั่นก็เยอะ
เหมือนเรื่องจริงเลยอะที่หนูตัวใหญ่เท่าแมวอะ
<laughs>
หนูบ้าตัวละกำมือ เฮ้ยเดี๋ยวนะยิงกันไม่ได้เหรอนะ นี่มาใกล้ขนาดนี้ยังไม่ได้เหรอ
เราอาจจะคนละระยะกันนะ
ระยะที่ไหนนะก็มันขึ้นระยะทางเรียบร้อยแล้วอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ามันโง่เกินไป
จี พี เอส อะนะ
อือฮึ
เนี่ยมันยังไม่เด้งขึ้นมาให้เลยเนี่ยขนาดไอ้นั่นมันถึงแล้วเนี่ย
ใช่เปล่า
ก็ไม่แน่ใจไง เล่นจนกว่าแบตจะหมดอ่ะคลิปเนี่ย
ร้อยยี่สิบแปดได้นะ
แล้วนี่ไงนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยมีโปเกมอนด้วย
พีเจนอีกแล้ว
หนูคงไม่ต้องจับมันเนาะ
อ่าจับเลยครับเขาให้จับแล้วก็จับ ที่บนไดเลื่อนบนไดเลื่อนบนไดเลื่อนขึ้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 น หลบหลบหลบเฟิร์นหลบหลบมาทางนี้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  อย่าไปเดินกลางครับถ้าเดินตรงกลาง เดี๋ยวจะโดนตำรวจปรับนะ
พี่อยู่คนเดียวนะ
อ้าว ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
หนูไม่ได้เล่นนะ
อ๋อลืมนะ
เขาออกกฎใหม่แล้วไม่ใช่
อืมยืนยืนกลางอย่างเงี้ยไม่ได้เอ้า โปเกมอนหนีไปแล้วไอ้เฟิร์น
พี่ฟิวคนฝรั่งเขาเล่นเลยอ่ะ เขายืนแบบ
อ้าวมันมาอีกแล้ว หน้าเอ้ยมันอยู่ตรงหน้าเฟิร์นพอดีเลย เฮ้ยทำไมทำไมเล่นห่วยขนาดนี้วะเนี่ย
เออ เออ อี
เฮ้ยไอ้บ้าพีเจียนตัวนี้นี่ ขยันหลุดเว้ย
ก็ไม่จับมันก็จบแล้ว
ก็พี่อยากจะจับพีเจียน
ก็จับไป
เฮ้ยแต่ว่าจับแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เฟิร์นมันอยู่ตรงหน้าเฟิร์นอีกแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ ฝีมือห่วยขนาดนี้เลยนะคุณเนี่ย มี bye bye ด้วย ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วโอ้โห เดินต่อเลยเหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอพี่ก่อนดิ
เอาแล้วบอกว่าเดินก่อนเดินต่อ
ก็ตอนแรกว่าจะเดินต่อเลยนะรอพี่ก่อน พอดีโปเกสต็อกเขาเสร็จพอดีไง
ทำไมโปเกสต็อกพี่ฟิลแบบ มันมีของเยอะจังอ่ะแบบ มีตัวอะไรสเปรย์บ้างล่ะ
ก็เฟิร์นพี่เลเวลเก้าแล้วหนู
ผลไม้บ้าง
ดูเลเวลด้วยหนูเอ้ย
อ๋อใช่พี่อยู่เลเวลเก้าใช่ไหมหนูเพิ่งเลเวลสี่เอง
ก็ใช่ไง
ถ้าเลเวลห้าเนี่ยนะ มันจะดีมากเลย
เออถ้าเลเวลห้าจะดีมากเลย
ถ้าเลเวลห้ามันจะดีมากเลยอ่ะ ใช่
คนชอบโผล่มาข้างหลังวะ นี่มัน ใครวะ
เขาเล่นนะอยู่โกไควอสอยู่
เด็กคนนี้ก็มาทำอะไร โอโกไควอสเหรอ
แล้วเขาเล่น
ไอโกไควอสที่มันร้องว่า อะไรนะ เปเดเปเดปองอะนะ มันร้องว่าเปเดเปเดปองใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นอีกภาคหนึ่งมั้ง
ภาคสองอะนะหรือว่าหรือว่าเพลงจบ
ตอนแรกก็น่าจะมีมั้งจำถ้าจำไม่ผิด
ไปอย่างนี้นะ เลื่อนมานิดนึง
มีกระชับฟองด้วย
เดี๋ยวนะคือทำไมพี่ไม่ได้ไม่ทำไมพี่ไม่ พี่ไม่เดินอ่ะ เอาอีกแล้วไม่เดินอีกแล้ว เฟิร์นพี่ไม่เดินอีกแล้วอ่ะ
อยู่อยู่ล่ะ
ดูดิ อ้าวได้น้ำหนอน เฟิร์น อยู่ตรงตู้กดตุ๊กตาพอดีด้วย
แล้วด้านล่างก็จะเป็น
เฮ้ยเฮ้ยแม่งหลุดแม่งหลุด
ตู้กดกระชับปอง
เฮ้ยหนีอีกแล้ว เฮ้ยแม่งหนีเฟิร์นกลับมา แม่งใจถึงแม่งหนี
ไปดูกระชับปองก่อน
ทำไมต้องดูกระจาปองอ่ะ
ว่าจะมีกระชับปองอะไรไง
ทำไมพี่ต้องไปนั่งดูมันกระชับปองเนี่ยฮะ มันเป็นญาติฝ่ายไหนของพี่กับกระชับปองเนี่ย
มันเป็น
ระวังคน
ญาติญาติฝ่ายญาติฝ่ายของเล่น
นี่ขนาดเองไม่ได้เล่นเองยังไม่ได้ดูคนเลยเนาะสุดยอดจริงเลย นี่มันความสามารถเฉพาะตัวชัดเลยนะ ความสามารถจริงๆนะเนี่ยพูดจริงเนี่ย เฮ้ยนี่ชมแบบระทึกใจมากเลยอ่ะ
แพ้อยู่แล้ว ใช่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว มันต้อง
อ้าวเจอพีเจียนอีกแล้ว
ต้องอย่างนั้น
ยังยัง บินมาไม่เดินชน เฮ้ยหลุดอีกแล้วเหรอ พวกนี้กระจอกมากเลยนะพี่อะ
ไม่รู้ดิ มันอยู่ที่มันหรือว่านะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เราก็ได้พีเจียนตัวตัวใหญ่ไปแล้วนี่หว่า พีเจียนตัวไหน เฮ้ยโปเกมอนไม่เฮ้ยมันไม่ยอมไปอ่ะ เหมือน
มันคงจะยากขึ้น
เหมือนเน็ตห่วยอ่ะ
เพราะว่าเราไม่
อ๋อ มันมันเลือดมันน้อยกว่า เฮ้ย เฟิร์นอยู่เฉยๆได้ไหม อยู่เฉยๆได้ไหม อืม เฮ้ยอะไรทำไมทำไมเด้งออกมาเลย มันยืนรอแล้วอ่ะ เหมือนมันยืนหยามพี่อยู่อ่ะ
มันก็บอกว่าแกบแกบแกบจับฉันไม่ได้หรอก
ว่ามันบอกไอ้กระจอกไอ้เหี้ยจับแค่นี้ก็ไม่ได้บอกเงี้ย บอกไอ้กระจอกเอ้ยแค่นี้ก็จับไม่ได้ไอ้ห่วย มันบอกเงี้ย ใช่ปะ มาเดินมานี่มา
เราจะลงลิฟต์ไม่ได้ พี่พี่พี่เข้าใจผิดปะ
มันจะอยู่ตรงนี้ เข้ามาในริม เห็นปะโอเคสต็อปก็จะเลื่อนขึ้น
请紧握扶手。
พี่งงว่าพี่มีอันหนึ่งแล้วพี่จะใช้ยังไง
请共扶手
ตัวนี้ไม่ให้ใช้
楼梯徛好势。请
อันนี้อ่ะ
扶手。
อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่พี่ต้องเลือกรหัสมันอีกนะ อันเนี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้คืออะไรเหรอพี่ฟิว ทำให้มัน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะพี่ก็อยากรู้ เน็ตพี่ไม่ค่อยดีอะเนี่ย ไปเถอะเน็ตเน็ตไม่ค่อยดีอะ มาเฟิร์นมานี้ ไปดีกว่าเน็ตไม่ดีแล้วเฟิร์น ไม่ลงลิฟต์ดิ อ่าก็ ไปดีกว่าเน็ตวันนี้ไม่ค่อยดี ไปดีกว่านะ
บาย
เน็ตไม่ค่อยดี บายบ
บายบีายดีไหม subscribe ด้วย
เออฝากกดสับตะไคร้สับใบมะกรูดสับ
โอ้นี่มันไม่สนุกนะสับตะไคร้อ่ะแล้วก็แล้วก็กดกด
ขิงด้วยนะ บายบายบายบี โอ้อะไรอะไร